สบายดีพวกเจ้า Hello everyone. Make some chicken เอาะไก่ให้พวกเจ้า สิเฮ็ดเอาะไก่ พ่อใหญ่บ้านเฮ็ดเอาะไก่เพิ่นกิน แล้วก็สิเฮ็ดทอดไก่ให้ลูก แล้วก็ตำถั่วเนาะ มื้อนี้เนาะ มากินนำกัน อากาศก็ดีดีมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเห็ดอีกอยู่มื้อนี้ ก็พ่อใหญ่บ้านเพิ่นละพาไปเนาะ นี่เจ้าของคุก <laughs> มา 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 เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกนำกัน เจ้าเอาผักลงมา มา มา กินอ่อมไก่นำกัน เอาะไก่ อ่อมไก่ อันนี้ผักอีตู่ เฮาเอาผักอันน่ะ โหระพาลงไปแทนนะเจ้าเด้อ ขาดผักอีตู่
That's it, no more.
ทอดไก่พร้อมเนาะพวกเจ้า นี่คือทอดไก่ให้เด็กน้อย นี่เบิ่งดู เกือบเรียบร้อยแล้วท่านเด้อ ทอดกินกับตำบักถั่วเนาะพวกเจ้าเด้อ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเอาะไก่กินเพิ่น แล้วก็นี่ก็สิทอดให้ลูก แล้วก็ตำบักถั่วเนาะ หม้อใหญ่แล้วหั่นแหละ ลงให้หลายๆ เลย ทอดสองเทื่อไปดิ เบิ่งดู มาเบิ่งนางเอกที่นี่ ฮ้องแง่งๆ อยู่นี่ ฮะ Cam, say hi.
Hi.
Hi. หน้ามองแมวพวกเจ้าหากะมาแต่ภาคหนึ่ง
I guess I can just suck everything.
จะมักเล่นข่อย จะนั่นสิไปตำบักถั่วเนาะ
I guess I can just suck everything. Suck, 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 suck.
อากาศดีดี
I'm trying to suck it all.
อ๋อ พ่อใหญ่บ้าน มาเลย มาเบิ่งนำกันตอนมันสุกเนาะ ทอดไก่ก็สุกแล้วพวกเจ้านี่เด้อ พ่อใหญ่บ้านเก็บออก ทอดไก่สุกแล้วเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ทอดไก่ตำบักถั่วมานี่ เหลืองอ้อยๆ อยู่ ทอดไก่ตำบักถั่ว ทอดไก่ตำบักถั่วแล้วก็เอาะไก่เนาะเจ้าเนาะ มา มากินนำกัน มาแซ่บๆ นำกันนะ มาเด้อ มาเด้อ เบิดแล้วว่าหั่น อ๋อ ມາ ມາກິນນຳກັນພວກເຈົ້າ ນີ້ ทอดไก่ตำหมากถั่ว ມາ ມາ. ເຂົ້າໜຽວກໍຊິສຸກແລ້ວພວກເຈົ້າ ເຮັດທັງເຂົ້າໜຽວ ແລ້ວກໍທັງເຂົ້າເຈົ້າເນາະພວກເຈົ້າ ນີ້ ເພາະວ່າຜູ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າກໍເພາະຜູ້ນັ້ນກິນເຂົ້າເຈົ້າแด่ ເຂົ້າໜຽວแด่เนาะ ນີ້ ມັນກໍເຂົ້າໜຽວ ລູກກິນເຂົ້າເຈົ້າแด่ ເຂົ້າໜຽວแด่ ຜູ້ໜຶ່ງກໍມັກເຂົ້າໜຽວ ຜູ້ໜຶ່ງກໍມັกເຂົ້າເຈົ້າ ວ່າຊັ້ນນະ. ເຂົ້າໜຽວຂາວໆ ກິນກັບตำหมากถั่วเนาะ ทอดไก่ ตำหมากถั่ว ข้าวเหนียว ມາ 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 ມາປິດໝາກເລັ່ນໄປໃສ່ตำหมากถั่วเจ้า ໝາກເລັ່ນຂ້ອຍ ໂອ້ຍ ເຫຼືອລົງມາໃນພື້ນນີ້ ນີ້ເດ້ ປິດໝາກເລັ່ນໄປໃส่ตำหมากถั่วหน่อยໜຶ່ງเนาะ ມີໜ່ວຍแดงอยู่บ่ล่ะนี่ หน่วยแดงก็มี หน่วยเหลืองก็มี ໂອ້ ລົງຢູ່ພື້ນພີ້ ເຫ່ຍລົງໄປນີ້ ມັນບໍ່ສຸກຊ້ຳຫວາ ນີ້ພວກເຈົ້າ. ນີ້ ສຸກກໍປິດແລ້ວ ໝາກເລັ່ນສວນຢູ່ນີ້เด้อพวกเจ้าเด้อ ນີ້ເດ້ ເຫັນບໍ່ ເຫຼືອລົງມາຢູ່ນີ້ເບິດຢູ່ນີ້ເດ້ ພຸ້ນນະ ຈົນຂ້ອຍຊິຢຽບເອົາຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ ເຫັนบ่นี่ ພໍ່ใหญ่บ้านเฮ็ดเครือมันแล้วมันล้มลงมา ลมแฮงหั้นนะ ตำหมากถั่วพวกเจ้า 10 หมาก หมากเผ็ด 10 หมาก กระเทียม แล้วก็อันน้ำตาล ผงนัว เอาลงไปพร้อมกันเลยกับกะปิ เฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจเนาะ มา ตำหมากถั่วนำกัน นี่แล้วแล้วเด้พวกเจ้า น้องแคมก็ไห้ บ่ฮู้เป็นหยังจั่งไห้ เป็นหยังเพิ่นไห้ นี่เด้พวกเจ้า แล้วแล้ว ทอดไก่กับตำหมากถั่ว มาเด้อ มาเด้อ ขอบใจทุกเม้นทุกกำลังใจเด้อพวกเจ้าเด้อ ที่ส่งมาให้เด้อ ขอให้ทุกคนอยู่แฮง Thank you everyone for watching. Making a long bean salad and some chicken wing for the kid today, you guys. Come on, join me, okay?
แซ่บบ่
ມາเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน
กินข้าวกับข้าวเหนียว
แซ่บๆ มา แซ่บๆ มา Thank you everyone watching. ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພວກເຈົ້າ ຢູ່ດີມີแฮงทุกคน บ๊ายบาย.